The Innkeepers ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในชื่อภาษาไทย โรงแรมหลอนซ่อนวิญญาณเฮี้ยน เมื่อพูดถึงโรงแรม โดยเฉพาะโรงแรมที่มีความเก่าแก่ด้วยแล้ว หลายคนอดคิดไม่ได้ว่า โรงแรมนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่หรือไม่ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ห้องที่เรานอนที่ทางโรงแรมจัดเอาไว้นั้น อาจมีผีสิงอยู่ในห้องก็เป็นได้ โรงแรมหลอนซ่อนวิญญาณเฮี้ยน เป็นเรื่องราวของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เปิดมานานแล้ว และใกล้จะปิดตัวลง ในสัปดาห์สุดท้าย พนักงานทุกคนต้องลาออกไปแทบทั้งหมด เหลือแต่เพียงพนักงานชายหนึ่งคน และพนักงานหญิงหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะต้องทำงานต่อไปจนถึงวันที่โรงแรมปิดตัว ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ มีแขกที่เข้ามาพักในโรงแรมคือแม่และลูกหนึ่งห้อง ดาราหญิงสูงวัยหนึ่งห้องแล้วแขกเก่าแก่ของโรงแรมที่มาพักเป็นคนสุดท้ายในวันจะใกล้ปิดอีกหนึ่งห้อง ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อเป็นโรงแรมเก่าจะต้องมีเรื่องราวและเรื่องเล่าเกี่ยวกับความหลอนอยู่ไม่ใช่น้อย พนักงานสาวคนหนึ่งในเรื่องก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าไหนๆโรงแรมแห่งนี้ก็จะปิดตัวแล้ว เธอเลยอยากพิสูจน์เรื่องเล่าต่างๆว่าผีมีจริงหรือไม่ โดยเฉพาะวิญญาณสาวในชุดแต่งงานที่เขาล่ำลือกัน มันจะเฮี้ยนมากน้อยสักแค่ไหน เธอจึงใช้เครื่องบันทึกเสียงเดินไปตามส่วนต่างๆของโรงแรม โดยหวังว่าจะพบเห็นวิญญาณแบบเต็มๆสักครั้ง โดยที่พนักงานชายคนหนึ่งเป็นผู้สนับสนุนครับ แล้วเธอก็ได้คุยกับลูกค้าที่เป็นนักแสดงหญิงที่เข้ามาพัก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ ลูกค้าหญิงได้แนะนำพนักงานสาวคนนี้ว่าเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงครับ และเตือนพนักงานหญิงอย่าเข้าไปยุ่ง แต่ก็แน่นอนล่ะครับว่าพนักงานหญิงคนนั้นก็ยังตามพิสูจน์ผีจนเกิดเรื่องราวขึ้นมาจนได้ ซึ่งเรื่องราวความหลอนของโรงแรมนี้จะเป็นอย่างไร พนักงานสาวจะเห็นผีอย่างที่เธอตั้งใจหรือไม่ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เองเลยครับ ความน่าสนใจอย่างแรกก็คือ โรงแรมใช้ที่ถ่ายทำเรื่องนี้เป็นโรงแรมจริงๆนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่ามีวิญญาณและมีการหลอกหลอนแขกผู้เข้ามาพัก ชื่อโรงแรมดั้งเดิมก็คือยังกี้เพชรล่า ซึ่งทางผู้กำกับของเรื่องได้เคยใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นที่พักให้กับทีมงานในการถ่ายทำหนังของเขาครับ แต่ทีมงานทุกคนก็ถูกผีในโรงแรมนี้หลอกหลอนทั้งคืน ผู้กำกับจึงสนใจใช้โรงแรมแห่งนี้ในการถ่ายทำหนังผีเรื่อง The Innkeeper ที่เขียนบทมาสำหรับโรงแรมยังกี้เพชรล่าโดยเฉพาะ แต่ก็ต้องรอจนถึงช่วง low season ทางเจ้าของโรงแรมจึงได้อนุญาตให้ถ่ายทำได้ครับ ดังนั้นตะกอนความน่ากลัวจึงเริ่มต้นตั้งแต่การใช้สถานที่ในการถ่ายทำแล้วครับ นับเป็นหนังผีที่เล่าเรื่องราวได้เนิบช้า ฉากตื่นเต้นตกใจนั้น ถือว่ามีน้อยมากๆเลยครับ มีแค่ไม่กี่ฉาก แต่แต่ละฉากที่มีนั้นก็ทำได้ดี น่ากลัว ผีที่ออกมาก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ จึงไม่ทำให้หนังน่าเบื่อเกินไปนัก หนังเล่นกับความสอดรู้สอดเห็นของตัวละครสาวของเรื่อง เพียงเพราะเธออยากพิสูจน์ว่าเรื่องผีที่เคยเล่ากันนั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่ และเธอก็ออกจะดื้อรั้นไม่ยอมสนใจคำเตือนจนได้เรื่องครับ ซึ่งเป็นไปตามสูตรของหนังผีนั่นเอง และการพิสูจน์ผีของเธอก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาสืบสวนสอบสวนนะครับ ซึ่งดูแล้วหนังก็มีกลิ่นอายเหมือนกับ The Conjuring อยู่พอสมควรเลยครับ ส่วนตัวเนื้อเรื่องนั้นก็ค่อนข้างมีความซับซ้อนอยู่บ้าง แม้เรื่องจะดำเนินช้า แต่วิธีการเล่าเรื่องที่กระตุ้นจุดสนใจคนดูให้เราดำเนินตามเรื่องว่าอะไรคืออะไร มีที่มาที่ไปอย่างไรนั้น ลดความน่าเบื่อของหนังลงไปได้พอสมควรเลยครับ และยังมีข้อเสียอีกก็คือ วิธีการสรุปของเรื่องยังไม่มีความชัดเจนมากนัก พอหนังจะจบเราก็อาจจะถามกับตัวเองว่า อ้าว หนังจบแล้วเหรอ และที่ผ่านมา และที่ค้างคาเอาไว้ล่ะ มันคืออะไร หนังมีภาพจำอยู่น้อยมากครับ หากจะมีก็มีภาพเดียวก็คือ วิญญาณผีตนหนึ่งที่อยู่ในโรงแรม กับฉากเปิดตัวที่ทำได้ค่อนข้างน่าตกใจ รวมถึงฉากผีใกล้จะจบที่เป็นการสรุปของเรื่องแค่นั้นครับ นอกนั้นรู้สึกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ ทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบหนังผีเรื่อง The Innkeeper โรงแรมหลอนซ่อนวิญญาณเฮี้ยนเอาไว้ที่ หก เต็ม สิบ คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ